แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่ หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนปฏิบัติการดังกล่าวเป็นแผนที่เกิดขึ้นจากความคิดริเริ่มของรัฐบาลที่รับรู้และตระหนักถึงปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนและผลกระทบที่เกิดจากการประกอบธุรกิจ รัฐบาลจึงได้มอบให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกับภาคส่วนอื่นจนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบและประกาศใช้แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่ หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเป็นทางการ ส่งผลให้ประเทศไทยเป็นชาติแรกในเอเชียที่ประกาศใช้แผนนี้ สาระสำคัญของแผนจะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเร่งด่วน ซึ่งมาจากการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ครอบคลุมประเด็นสำคัญ สี่ ประเด็นได้แก่ หนึ่ง แผนปฏิบัติการด้านแรงงาน ประกอบด้วย ปรับปรุงแก้ไข กฎหมาย ระเบียบ และนโยบาย เพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิแรงงาน พัฒนาระบบบริหารจัดการแรงงาน รวมถึงการจัดหางาน และการกำหนดค่าจ้างอย่างเป็นธรรม ให้ความรู้ผู้ประกอบการและผู้ใช้แรงงาน เกี่ยวกับกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงขจัดการเลือกปฏิบัติในการจ้างงาน หรือในสถานที่ทำงาน จัดสภาพการทำงาน มาตรฐานความปลอดภัยอาชีวอนามัยที่เหมาะสม และดูแลให้แรงงานเข้าถึงสิทธิ สวัสดิการต่างๆ รวมถึงการบริการทางสุขภาพ คุ้มครองแรงงานในระบบห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่บริษัทใหญ่ไปจนถึงบริษัทเครือข่าย และคุ้มครองแรงงานจากการใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ รวมถึงแรงงานไทยในต่างแดน แก้ไขปัญหาเฉพาะเรื่อง เช่น การค้ามนุษย์ การดูแลบุตรของแรงงาน สอง แผนปฏิบัติการด้านชุมชน ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย ปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย นโยบาย และมาตรการต่างๆ เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รับฟังและให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม รวมถึงมีช่องทางให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย และครบถ้วน ประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือ อี ไอ เอ และ อี เอช ไอ เอ อย่างโปร่งใส กำกับดูแลเขตเศรษฐกิจพิเศษ บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พัฒนาศักยภาพ รวมถึงดูแลคุ้มครองชนกลุ่มน้อย กลุ่มชาติพันธุ์ให้ดำรงชีพได้ สาม แผนปฏิบัติการด้านนักปกป้องสิทธิมนุษยชน ประกอบด้วย ปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย นโยบาย และมาตรการที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมและคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของนักปกป้องสิทธิมนุษยชน จะทำมาตรการคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นรูปธรรม ให้ความร่วมมือกับกลไกสิทธิมนุษยชนทั้งในประเทศ ระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ พิจารณาเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญาสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ เพื่อคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชน สี่ แผนปฏิบัติการด้านการลงทุนระหว่างประเทศและบรรษัทข้ามชาติประกอบด้วย ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนระหว่างประเทศ สร้างความตระหนักรู้ด้านสิทธิมนุษยชนให้กับนักลงทุนที่มาลงทุนในไทยและนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศ ส่งเสริมการลงทุนด้วยความรับผิดชอบ ป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศ กำกับดูแลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจเพื่อเป็นต้นแบบให้กับภาคธุรกิจ หากทุกภาคส่วนปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการก็จะส่งเสริมบรรยากาศในการลงทุนและกระตุ้นเศรษฐกิจส่งผลให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตเสริมสร้างความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดีของไทย รวมถึงยกระดับสิทธิมนุษยชนไทยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน